สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ Tom Clancy Rainbow Six Siege กับกูเองนะครับ มิสเตอร์ไมโครโฟนนั่นเองไปลุยโลดครับผม วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคมนั่นเองนะครับ ระยะเวลาตอนนี้อยู่ที่ สิบห้านาฬิกายี่สิบสาม นาทีแล้วนั่นเองนะครับ นี่จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เรามาปลดล็อกตัวละครกันนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปปลดล็อกตัวละครกันเนี่ย เรามาดูในสัดส่วนของ Tour De Force กันก่อนก็คือ Battle Pass ที่มาใหม่ในซีซั่นนี้ที่มาพร้อมกับ Steel Wave นั่นเองนะครับไปลุยโลด กูยังไม่ได้เปิดเลยกูเพิ่งเปิดนี่เองนะครับใช่มาเดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างที่กูได้ไป ตอนนี้เรายังไม่ได้ปลดล็อกแถวพรีเมียมนั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถปลดล็อกได้นะครับอันนี้คือไม่ใช่จำนวนเงินที่กูเติมนะแต่มันเป็นจำนวนเงินที่เขาแจกให้ก็คือนี่นั่นเองหนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ หก เครดิตนั่นเองจาก Battle Pass ในครั้งที่แล้วนะครับมาโอเคเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ได้เยอะจังวะไปถึง tier ไหนวะเนี่ยสิบเก้าเลยเหรอเรามาเยี่ยมชมในสัดส่วนของยูนิฟอร์ม headgear และ accessory ต่างๆกันหน่อยละกันนะครับเนื้อหาในครั้งนี้จะเกี่ยวโยงกับหมุดหลักของเราค่อนข้างเยอะเยสเคเท่าที่กูดูมานะอันนี้แม่งเท่สุดนี่คือเหตุผลที่ทำให้กูอยากจะปลดล็อกแล้วก็สลายเงินจำนวน เก้าร้อยหกสิบ อาร์ หก เครดิตนี้นะครับไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรู้อย่างเท่เท่จริงรู้แม่งอย่างเท่โอ้โหสีโคตรใช่กูเลยสีฟ้าครามน้ำเงินเนี่ยแม่งสวยจริงนะครับเยสเคเท่สัตว์อะและอีกอย่างหนึ่งที่มันว้าวมากๆก็คือมันมี Blacksmith ของ ซี แปด ด้วยนั่นเองนะครับสวยมากนี่ Blacksmith ซี แปด บัคคือโอเปอเรเตอร์ที่กูชอบที่สุดนะครับเย็ดเคถึงแม้จะเล่นไม่เก่งก็ตามทีมาลุยโลดมาครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะปลดล็อกกันเดี๋ยวหรือปลดล็อกแม่งเลยดีวะเออจะได้จบๆไปเลยมากูปลดเลยแล้วกันครับเดี๋ยวก่อนนะซื้อเลยแล้วกันโอเคจำนวนเงินนี้ไม่ใช่จำนวนเงินเติมนะครับซื้อเพราะว่าใน year นี้จะมีธงชาติไทยติดอยู่ในเกมเกมนี้นั่นเองคือ appreciate มากกูไม่ลังเลทันทีเมื่อมีธงชาติไทยติดอยู่ในเกมเกมนี้กูเลยจัดเต็มซื้อ year pass แม่งเลยนะครับผมแต่ที่ซื้อไปนะเพราะว่า appreciate ที่ Ubisoft จะเอาโอเปอเรเตอร์จากไทยเข้าไปอยู่ในเกมเกมนี้และมีธงชาติไทยติดอยู่ในเกมเกมนี้นั่นเองนะโอเคเราจะซื้อกันเลยนะครับไม่เอากูจะซื้ออันนี้ครับนี่แปดร้อยสี่สิบเฮ้ยยังเหลือเหลืออยู่นะโอเคซื้อเลยครับเรียบร้อย Elite skin ไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอเคปลดแล้วมาแถวล่างเราจะได้ของนั่นเองเยสเคนี่ว้าววะได้แล้ววะเนื้อหาของเราก็จะประมาณนี้ว้าวกับสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะครับอ่าเปลี่ยน skin Blacksmith ของบัคนั่นเองว้าว nice สวยมากนี่ขนาด setting เป็นแบบระดับ low แบบ low background กันเลยทีเดียวนะ low แบบ soft ground นะครับโอเคตอนนี้ที่เราได้มาเราได้ อาร์ หก เครดิตคืนมาด้วยนะครับในครั้งนี้เราจะปลดล็อกโอเปอเรเตอร์กันนั่นเองหลังจากที่เราเข้าสู่จำนวนเงิน สองแสน renown แล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมที่จริงมันจะซื้อได้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทในครั้งที่เราที่เราเล่นหลังจากที่เรามา first time ของ Steel Wave นั่นเองนะครับแต่ว่าอยากเก็บตังค์ให้ทะลุ สองแสน ไปเลยเออมันจะได้มีเงินเยอะๆพอซื้อตัวละครเสร็จอะเก็บครั้งต่อไปอะมันจะได้ไม่เหนื่อยนั่นเองนะครับเออนี่มาโอเคถึงแม้เราจะซื้อไปแล้วเราก็ยังมีตังค์อยู่ในหลัก สองแสน ซึ่งเก็บต่อเนี่ยจะไม่เหนื่อยนั่นเองนะครับเราจะเล่นแบบนี้เราจะเล่นแบบมีวินัยและเป็นระเบียบที่สุดนั่นเองนะครับไปหนู Kali มีลูกแมวเหมียวนั่นเอง สองหมื่นสองพันห้าร้อย หน่วยนั่นเองนะครับ โอเปอเรเตอร์ในเกมนี้ผมไม่เติมเงินซื้อนะครับ ผมเก็บเงินซื้อเองนะครับ ผมก็คือเงิน Renown แล้วแหละสะสมเอา ไม่เกินความสามารถที่เราจะทำได้นั่นเองนะครับ หนู Kali มีลูกแมวเหมียวชอบปืนนางมากๆเลยครับ มาโอเคไปลุยครับ เตรียมครับ โบ๊ะก็ให้ไปแล้วหนู Kali มีลูกแมวเหมียวครับ นี่เตรียมลั่น เอฟ สอง ยุบ ยุบ ปุ๊บเรียบร้อยโอเค ที่กดถ่ายไม่ใช่อะไรนะครับ เราจะได้จำไว้ว่าเอ้ยเราปลดล็อกโอเปอเรเตอร์ทั้งหมดเนี่ยจากการที่เราเก็บตังค์ซื้อเองนะเออเก็บตังค์นี่เก็บตังค์นี่ไม่ใช่นี่นะเออคนละอย่างกันโอเคได้มาแล้วครับ อีกหนึ่งโอเปอเรเตอร์เองเยเคโคตรเท่กูไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกแต่ว่าเกมนี้แม่งถูกจริตจริงๆตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแล้วมาเล่นเกมนี้เนี่ยคือแม่งสุดจริงเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเยเคมี เอ็กซ์ โอ ด้วยว่ะ Attacker อีกหนึ่งตัวของเรานั่นเองใส่เลเซอร์ด้วยเดี๋ยวนี้ติดเลเซอร์นะครับเออไม่ใส่แล้วแม่งยังไงไม่รู้เหมือนตัวละครแม่งแขนด้วนอ๋อโอเคใช้ปืนสำรองค่าห้าสิบตัวโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย Suppressor Q กลับไปใส่ Suppressor ดิไปครับเริ่มกันเลยหวังว่าวันนี้เราจะสังหารได้นั่นเองซึ่งที่คาดหวังไว้น่าจะสังหารได้เยอะกว่านั่นเองโอเคไปครับ เราจะวอร์มมือกันด้วย Buck แต่ก็งงเหมือนกันว่าเนื้อหาในครั้งนี้มันเกี่ยวกับการปลดล็อก Kali แต่ใช้ Buck วอร์ม what the fuck is this <laughs> ว่าโอเคลองดูแล้วกันขอ Buck ก่อน Buck เป็นโอเปอเรเตอร์ที่วอร์มมือได้ดีนะครับเออหลังจากที่เปลี่ยนเอา Buck มาวอร์มเนี่ยแม่งโคตรดี Blacksmith ว่ะสุดยอดไปเลยมาสหายลุยครับ gameplay เหมือนเดิมนะครับมาฆ่าได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแน่นอน ลุยครับเกมที่ดีต้องปิด crosshair ได้มาไม่มี crosshair ลุยอุ้ยแม่งสวยจริงว่ะ นี่คือ setting มันจะภาพเละๆหน่อยนะเออมาลุยโลดครับ อันนี้ก็มีปาร์ตี้นิดหน่อย เฮ้ยมีเสียงคนอยู่ใกล้ๆผมครับแตกไอ้หนู อุ้ยไอ้เชี่ยไม่โดนด้วยสัส นี่ไงกูก็มีแฟลชเอาไว้ โบเฮ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยไอ้เชี่ยกระสุนหมด มันจะเข้าหลังกูแล้ว มาวอร์มครับวอร์ม ที่จริงน่าจะเปลี่ยนเอา holo มาเนี่ย แตก หุย เรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยใครใครยิงวะใครยิงวะใครยิงวะ หมดยังเนี่ยหมดยัง แล้วมึงจะปิดทำไมวะ เออเนี่ยแหละเฮ้ยข้างหลังเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างหลังกูอ้าว มันชอบลุมหลังไอ้สัส เออนั่นแหละโอเควอร์มมือนะครับจะแพ้ชนะก็ช่างหัวมันแล้วกัน โอเคได้อยู่นะเอออือแพ้เรียบร้อย เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราตื่นเต้นถึงแม้ตัวละครจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Operation ใน patch นี้นั่นเองนะครับหนู Kali ครับเย้เคมาแล้วอย่างโหด ได้แล้ววะได้แล้ววะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันต้อง ใส่ suppressor ใช่ไหมทำเป็นตีเนียนได้ไหมอ่ะลองใส่เก็บเสียงดู มาครับ อีกตัวหนึ่งที่มีปืนกระบอกนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Clash อืมพี่แบงค์ของ Clash ของเรานั่นเองแย่แค่โคตรเท่สุดแล้วมันซูมไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันซูมซูมเอา zoom in ยังไงอะยังไงวะไอเชี่ย feeling เหมือนเล่น Buck กับ Nomad คุงเลยครับเออนี่นี่นี่โอเคอันนี้มันเป็นเหมือนเอ่อ ซี เอส อาร์ เอ็กซ์ โอ้โอ้เฮ้ยเจ๋งว่ะ nice one มาครับลองดูไอ้เชี่ยซูมไงวะโบแตกเลยโบแตกเลยโบอุ้ยยังไม่โดนเฮ้ยยิงกูเยอะกูกลัวไอ้สัสไอ้ยิงไม่โดนนี่อุ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัสโอ้โหเฮ้ยยิงไม่โดนจริงจังไอ้สัสอ่ะมามามาเออเต็มหน้าไอ้หนูเออเฮ้ยมันสามารถยิงทะลุเป็นรูได้ด้วยเพื่อนมาครับยังงงๆอยู่นะยังได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิ้นเล่นแล้วงงว่ะมันยังไงวะอ๋อโอเคกดเมาส์กดเอออย่ายิงผมเลยผมกลัว no ถ้าเลยระยะนี้อาจจะต้องนิ่งเลยสินี้นี่โอเคเฮ้ยได้อยู่นะก็นิ่งอยู่ลองดูดู recoil ดิเอ้ยเฮ้ยได้อยู่แม่งนิ่งมากเลยว่ะเย้แค่มันดีกว่า เอส เอ็ม จี สิบเอ็ด เยอะเลยนะแตกมันยิงแหดทีเดียวแตกเลยปะโบ๊ะโอ้โหมันก็น่าจะแตกอยู่นะทีเฮ้ยไอ้ชี้ชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยยังโดนอยู่ว่ะเพื่อนไอ้นี่เขาอยู่ตรงนี้ทุกทีเลยนะไอ้ชี้ <laughs> ยังไม่โดนจริงว่ะเอ้ยแต่กูชอบกระบอกเนี้ยปืน Clash อะปืน Clash แม่งเจ๋งมากเลย Kali ครับ Kali โอ้โหแล้วมาถึงกูไอ้เชี่ยฝั่งเราแม่งศูนย์ฝั่งนู้นสองไปแล้วนะครับเอ้าแล้วเราเล่นเป็น Defender อีกกูจะลอง Kali เท่าไหร่ครับอย่า matchmaking มาแบบนั้นดิโอ้โหเข้ามาปั๊บอยู่กับทีมแพ้เลยอ่ะแมวต้อง matchmaking มาสองฝั่งศูนย์ศูนย์เท่ากันดิมึง matchmaking อะไรไม่กูเนี่ยมันไม่ค่อยอยากเล่นแล้วไปเจอทีมแบบนั้นน่ะดูก็รู้แล้วสถานการณ์เกมเป็นยังไงนะนี่ยังไงเนี่ยนี่ยังไงเนี่ยเฮ้ยไม่เอาดิเราจะได้ อาร์ หก เครดิตอีกหนึ่งอีกสองอีกสามประมาณสามมั้งเออก็ได้อยู่เฮ้ยก็เกือบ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 ได้ Battle Pass อีกอันหนึ่งเลยนะ Kali ครับผมเล่นไปด้วยพูดไปด้วยแถมมันมีอะไรรบกวนเราตลอดเวลาจริงๆมันเล่นไม่ออกเลยว่ะไม่เป็นไรครับถือว่าได้เอาโอเปอเรเตอร์ใหม่ของเรามาลงสนามนะ
พี่คะพี่คะ
เฮ้ยมันนอนทำอะไรกันนะ
แล้วพี่ไม่คุยกับผมเลยอะพี่
You found a bomb. Make your way to its location and defuse
พี่ให้ผม คุยคนเดียวเหรอ
จะมีคนไหมวะแตกหนึ่งแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยกูได้แล้วไอ้สัส <laughs> แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ฆ่าด้วย sniper ว่ะ
Defuser is no longer in your possession.
เรียบร้อยครับ Kali ได้ kill ไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ได้ kill ด้วย sniper ว่ะไอ้สัสเออไอ้เชี่ยนับถอยหลังแห่งการฆ่าของเราหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าแต่ทีมน่าจะฆ่าหมดทีมเราเก่งอะ
You've located a bomb.
ตูดูตูดว่ะตูดูตูดเลยว่ะตูดูตูดตูดูตูด โอ้ยตีกันแล้วมึงเอ้าไอ้เชี่ยยังไม่โดนไอ้เหี้ย
Operator standing.
กูได้คิวแล้วไอ้สัสเอ้ยไอ้เชี่ยโอ้เอาติดไอ้เจ้า
Cover the defuser. Op four eliminated.
เฮ้ยได้คิวแล้วเว้ย
Friendly mission success.
โอเคไอ้เชี่ยหิวคิว อย่าเล่นอย่างนั้นดิวะมอนไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรของมึงมาเนี่ยไอ้กูเล่นโคตรควายเลยสัสเล่นเหมือนเวลศูนย์เลยทำไมกูกากเลยสัสโอ้โหตื่นเต้นใช่ไหม scope แม่งไอ้เชี่ยปลายกระบอกปืนจะไปทิ่มหัวฝั่งนึงแล้วอะแม่งยาวใช่ไหมเหมือนถือเรือหางยาวไปด้วยเลยได้แล้วครับ Kali ได้ kill ด้วยอาวุธหลักก็คือ sniper แล้วก็ kill ด้วย secondary weapon นั่นเองมาเล่นแบนดิวซี่แล้วกันผมมีแบตเตอรี่ให้ทุกคนครับผม
Device activated.
เฮ้ยเชี่ยหยิบผิดหยิบผิดโทษโทษโทษ
Op four has located a bomb.
มันมันคนละแบต กัน
Plan your defenses accordingly.
นั่นมันแบตโทรศัพท์ <laughs> อ่าโอเค ได้ kill แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ใช่โชคดีนะมีทีมดีใช่ให้เครดิตทีมครับทีมเราเก่งก็เลยเราได้ kill เมื่อกี้เราจะพยายาม roam แล้วกันคิดว่าน่าจะได้อยู่นะแบนดิซี่เหมาะแก่การ roam นะครับ
Five seconds. Enemy drone is moving into position for scan. Enemy drone dropping for scan.
เรียบร้อยได้หนึ่งตัวครับ
Op four found a bomb.
โดนไหมเนี่ยไม่โดนนี่หว่า
One Op four remaining.
ไอ้เหี้ยกู last shot เขาขอโทษ
Located the defuser. Destroy it.
เรียบร้อย defuse เลย defuse เลยโอเค
Defuse 先，Defusing。
สวยงามครับทีมโคตรเก่งเลยว่ะไอ้เชี่ยกูชอบทีมอย่างเงี้ยไอ้เชี่ยมันเล่นออก
Friendly, destroy the defuser.
thank you ครับผมได้ kill ครับ
Mission.
Kali ได้ kill ด้วยแต่ว่าราวหนึ่งก็ kill ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเริ่มต้นด้วย kill secondary weapon นั่นเองเป็นปืนที่นิ่งมากๆใส่ suppressor ก็ยังนิ่งอยู่นะนี่ไม่ต้องพูดถึงถ้าเกิด flash hider ใส่ไปด้วยขอบคุณทีมด้วยครับผมเยเคได้ทีมนี้นะครับมาแก้สถานการณ์ให้เราแม่ง gameplay ดูดีขึ้นมาขอบคุณครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเออโอเคถ้าเล่นต่อเหมือนจะเหมือนจะไม่ค่อยออกแล้วว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอัด gameplay นิดหน่อยแล้วกันต่อท้ายนิดนึงนั่นเองนะครับอาจจะมีตัวละครอื่นมาด้วยที่ไม่ใช่ Kali แต่ว่าโดยรวมอาจจะเป็น Kali แน่นอนเมื่อกี้ได้ Kali kill จากลูกแต่ว่าไอ้ชี้กูยิงไม่โดนช็อตเมื่อกี้มันมีช็อตหนึ่งที่เรายิงตอนลูกล้มแล้วแต่ว่ามันพลาดเออไม่ไม่โดนตัวลูกไอ้สัตว์โดนพื้นเล็งพื้น gaming นะครับเออแล้วก็ได้ช็อตฆ่ามันนั่นเองโอเคตามนี้เป็นหนึ่งในโอเปอเรเตอร์ที่เฮ้ยสนุกนะสนุกมากๆเลยใช่แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความเคยชินนิดนึงนะครับ <laughs> โอ้โห kill death ศูนย์จุดสี่ไอ้เชี่ยเฮ้ยแต่ win เยอะอยู่เออได้ทีมดีครับเอออันนี้ขึ้นมาดีหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ทีมแม่งโคตรเก่งเลยครับเออโอเคตามนี้นิ่งมากครับเป็นปืนที่นิ่งมากๆแล้วก็แม่งฆ่าง่ายมากเลยอะถ้าเจอไอ้เจอลูกเจอด็อกแล้วแม่งแบบไม่ใช่สายแบบเล็งหัวนี่คือชนะมาได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่านัดเดียวแม่งร่วงเลยนะครับเออเพราะว่า first shot เราค่อนข้างจะประมาณ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละก็พอยิงโดนอยู่แค่ตามนี้ครับหนู Kali มีลูกแมวเหมียวครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือจะมี gameplay นั่งเงียบๆตอนนั่งเล่นเหมือนทั่วไปตอนเล่นบัควาคิรีอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับโอเคไปแล้วครับแยกย้ายครับผม